ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2168 ร่างสีทองสูง 96 ฟุต หยานอูเซินจ้องไปที่จางลั่วเฉินจิตวิญญาณในการต่อสู้ของเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ นับตั้งแต่ร่างที่ชั่วร้ายของเขาบอกเขาว่า ชื่อของเขาหยานอูเซินไม่ได้เป็นสัญลักษณ์แห่งการไร้เทียมทานอีกต่อไป เขาตั้งตารอการต่อสู้ครั้งนี้และเตรียมการมามากมาย ข้าไม่ต้องการให้ท่านช่วยข้า ท่านควรดูแลตัวเองก่อน ชื่อคุณหลุนกล่าว เขาดูแข็งแกร่ง แต่มีความกังวลเล็กน้อยในดวงตาของเขา เขากังวลอย่างชัดเจนว่าจางลั่วเฉินจะเสียเปรียบเมื่อเผชิญหน้ากับหยานอูเซิน ชื่อคุณหลุนไม่รู้ว่าจางลั่วเฉินและหยานอูเซินได้ต่อสู้กันในการต่อสู้ที่ดุเดือด ดังนั้นเขาจึงคิดว่าหยานอูเซินยังคงเป็นตัวตนที่ไร้เทียมทาน ซึ่งครอบงำศาลสวรรค์และศาลนรก ยิ่งไปกว่านั้น แม้ว่าเขาจะเคยอยู่กับหยานอูเซินเมื่อเร็วๆนี้ แต่เขาไม่รู้ความลับของหยานอูเซิน มีหยานอูเซินสองคน ฝ่ายดีและฝ่ายชั่ว ทั้งหมดนี้ไม่สามารถซ่อนไว้จากสายตาของจางลั่วเฉินได้ เขารู้สึกอบอุ่นใจ ไม่ว่ายังไง ความเห็นของชื่อคุณหลุนเกี่ยวกับเขาก็เปลี่ยนไป อย่างน้อยเขาก็ไม่เหมือนเมื่อก่อน โดยที่เขาถือกระบี่และมองดูหยานอูเซินราวกับว่าพวกเขาเป็นศัตรูคู่อาฆาต จางลั่วเฉินเดินออกมาจากศาลาและเผชิญหน้ากับหยานอูเซิน มาดูกันว่าใครจะชนะ การต่อสู้นี้หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับจางลั่วเฉินมันเป็นโอกาสอันดีที่ทดสอบผลของการฝึกฝนครั้งล่าสุดของเขา แม้ว่าเขาจะสัมผัสได้ว่าร่างที่ชั่วร้ายของหยานอูเซินอยู่ใกล้แต่เขาก็ไม่กลัว แต่เขากลับตั้งตารอการควบรวมระหว่างฝ่ายดีและฝ่ายชั่วของหยานอูเซิน โดยต้องการเห็นว่าผลลัพธ์จะทรงพลังเพียงใด ท้ายที่สุดแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับตอนที่พวกเขากำลังต่อสู้กันที่ลั่วซุย การฝึกฝนและความแข็งแกร่งของจางลั่วเฉินก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากนาฬิกาแดด เขาก็มั่นใจว่าเขาสามารถเอาชนะร่างที่ชั่วร้ายของหยานอูเซินได้ ดูเหมือนว่าเจ้ามั่นใจมากนะ อย่างไรก็ตาม คราวนี้หากเจ้าต้องการพึ่งพานาฬิกาแดดเพื่อคว้าชัยชนะ มันจะไม่ทำงานอีกต่อไป หยานอูเซินกล่าว ทันทีที่หยานอูเซินโบกมือ ฉิวคุนหลุนก็ถูกกระแสพลังปราณพัดพาไป เขาถูกนำตัวออกไปนอกลานบ้าน ยืนอยู่บนเมฆโลหิตที่ลอยอยู่ในอากาศ ฉิวคุนหลุนยังคงมองเห็นลานบ้าน รู้สึกว่ามันอยู่ห่างจากเมฆโลหิตที่เขายืนอยู่ไม่ไกลนัก เขากังวลจึงวิ่งหนีสุดกำลัง อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหน ลานกว้างซึ่งเหมือนกับเกาะลอยน้ำก็อยู่ไกลเกินเอื้อม ราวกับว่ามันอยู่ห่างออกไปหลายหมื่นลี้ หรือไกลกว่านั้นอีก สิ่งเดียวที่เขาทำได้ก็คือเฝ้าดู จางลั่วเฉิน เจ้าชายแห่งภาคตะวันออก ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวัง หยานวูเซินดูคาดหวัง จางลั่วเฉินเหลือบมองหยินหยวนเฉินและพูดว่า พี่หยินหลบไปก่อน และอย่าเข้าไปยุ่ง พี่จางระวังด้วย หยินหยวนเฉินถอยออกไปในระยะไกลโดยไม่ลังเลใจ ในความเห็นของเขา เนื่องจากจางลั่วเฉินเอาชนะหยานวูเซินในรั่วซุยได้ ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาในครั้งนี้ หยินหยวนเฉินมองไปรอบๆอาณาจักรแห่งดวงดาวและคิดกับตัวเองว่า หยานวูเซินต้องมีกลอุบายของเขา แม้ว่าเขาจะพ่ายแพ้ แต่เขาก็ต้องมีวิธีที่หลบหนี โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ ข้าต้องคิดหาวิธีออกจากสถานที่แห่งนี้ และตามชนชั้นสูงของศาลสวรรค์มาที่นี่ เพื่อที่เขาจะได้ไม่สามารถออกจากเมืองจักรพรรดิได้ ถ้าหยานวูเซินถูกจับหรือสังหาร มันจะส่งสารนรกโจมตีครั้งใหญ่ มันสามารถพลิกกระแสการต่อสู้ในโลกคุนหลุนได้อย่างแน่นอน แน่นอนว่าหยินหยวนเฉินก็แอบเฝ้าระวังเช่นกัน แม้ว่าประสาทสัมผัสของเขาจะไม่ดีเท่าของจางลั่วเฉิน แต่เขาก็ยังรู้สึกได้อย่างคลุมเครือว่ามีชนชั้นสูงที่มีอำนาจคนอื่นๆซุ่มซ่อนอยู่ในความมืด มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่คาดคิด ท้ายที่สุดแล้ว ตอนนี้ เมืองจักรพรรดิเต็มไปด้วยผู้ฝึกฝนที่ทรงพลัง ไม่ว่าหยานอูเซินจะมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองแค่ไหน เขาก็จะไม่เลือกที่จะเสี่ยงเพียงลำพัง ด้านนอกศาลา จางลั่วเฉินและหยานอูเซินยืนเผชิญหน้ากัน พวกเขามองหน้ากัน แต่ก็ไม่มีใครเคลื่อนไหว แต่ในความเป็นจริงแล้ว การต่อสู้ระหว่างพวกเขาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หากใครสังเกตอย่างรอบคอบ เราจะพบว่ามิติรอบๆจางลั่วเฉินและหยานวูเซินมีความผันผวนเล็กน้อย และลอกคลื่นคล้ายคลื่นน้ำซัดเข้าหากัน แต่ก็หายไปพร้อมๆกัน ทั้งสองคนควบคุมพลังมิติอย่างพิถีพิถัน วิชาที่ทั้งสองฝ่ายใช้นั้นน่ากลัวมาก จนพวกเขาสามารถฆ่าราชาเซียนขั้นที่ 9ได้ หากพวกเขาเข้าใกล้ อย่างไรก็ตาม ทั้งสองฝ่ายมองเห็นความเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่มีผู้เสียชีวิตรอบตัวพวกเขา แม้แต่ดอกไม้หรือหญ้าก็ไม่เสียหาย แม้ว่าอาจดูเหมือนว่าการต่อสู้ของพวกเขาไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วมันอันตรายมาก ข้าแปลกใจมากที่ความสำเร็จของเจ้าในเส้นทางมิติเพิ่มขึ้นมากในเวลาเพียงไม่กี่เดือน การแสดงออกของหยานวูเซินเปลี่ยนไป เส้นทางแห่งมิติเป็นหนึ่งในเส้นทางโบราณ เป็นเรื่องยากมากที่จะฝึกฝน แม้แต่สำหรับผู้ฝึกฝนที่แข็งแกร่งอย่างหยานวูเซิน เขาใช้เวลานานและการเผชิญหน้าโดยบังเอิญหลายครั้งกว่าจะบรรลุความสำเร็จในปัจจุบัน ตรงกันข้าม จางลั่วเฉินใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือนในการพัฒนาการฝึกฝนของเขาในเส้นทางมิติ จนใกล้จะสมบูรณ์แบบ หยานวูเซินรู้สึกว่ามันเหลือเชื่อแม้จะเห็นด้วยตาของเขาเองก็ตาม จางลั่วเฉินกล่าวว่า เจ้าก็ไม่เลวเหมือนกัน ในแง่ของจำนวนการรับรู้ ร่างดีและร่างชั่วของหยานวูเซินควรเท่ากัน ในระหว่างการต่อสู้ที่รั่วซุย แม้ว่าหยานวูเซินชั่วร้ายได้แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จอย่างมากในวิชามิติ แต่จำนวนกฎสายเซียนมิติที่เขาฝึกฝนได้นั้นมีเพียง 900,000 เท่านั้น แต่ตอนนี้จางลั่วเฉินสัมผัสได้ว่า ปริมาณกฎสายเซียนมิติของหยานวูเซินควรเท่ากันกับของเขา กล่าวอีกนัยหนึ่งคือหยานวูเซินอยู่ห่างจากความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่เพียงก้าวเดียวในแง่ของการฝึกฝนมิติ เห็นได้ชัดว่าการดำรงอยู่ของจางลั่วเฉินนั้นสร้างแรงกดดันอย่างมากต่อหยานวูเซิน มันผลักดันเขาให้เขาบรรลุความสำเร็จที่สูงขึ้นในการฝึกฝนของเขาในเวลาไม่กี่เดือน นี่มันน่าสนใจมาก <laughs> หยานอูเซินหัวเราะ ยิ่งจางลั่วเฉินแข็งแกร่งเท่าไหร่ หยานอูเซินก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น เขาปรารถนาคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมาตลอด ขณะที่เขาพูด หยานอูเซินก็เคลื่อนไหว พลังมิติอันทรงพลังพุ่งออกมา บิดเบือนมิติรอบตัวเขา ลักษณะเซมิติ จางลั่วเฉินเฝ้าระมัดระวัง เขาสัมผัสได้ว่ามีกระแสน้ำวนที่มองไม่เห็นโผล่ขึ้นมาเหนือเขา จางลั่วเฉินปล่อยลักษณะเสียมิติโดยไม่ลังเลใจ มันปะทะกับหัวของหยานอูเซิน หลังจากฝึกฝนเส้นทางมิติจนใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้ว ลักษณะเสียมิติของจางลั่วเฉินและหยานอูเซินก็มีพลังมหาศาลอย่างไม่ต้องสงสัย และมีพลังทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัว แม้แต่อาวุธเซียนหมื่นในระดับสูง ก็อาจถูกบดขยี้ทันทีและกลายเป็นเศษโลหะ ตุ้ม ลักษณะเซมิติของจางลั่วเฉินและหยานอูเซินปะทะกันอย่างแรง ปล่อยผลกระทบอันน่าสะพรึงกลัวที่ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างได้ มิติโดยรอบถูกทำลายทั้งหมด เผยให้เห็นมิติว่างอันมืดมิดของชั้นลึก มิติที่รับผลกระทบนั้นน่ากลัวมาก ที่แม้แต่มหาเซียนก็ยังพบว่ามันยากที่จะหลบหนีเมื่อพวกเขาถูกขังอยู่ข้างใน จางลั่วเฉินไม่สนใจเรื่องนี้ ด้วยความคิดเขาได้ปล่อยลักษณะเซียนแห่งกาลเวลาเพื่อโจมตีหยานอูเซิน ไม่ว่าเขาจะสู้กับใครก็ตาม จางลั่วเฉินชอบเป็นผู้นำในการโจมตีก่อน แทนที่จะเป็นฝ่ายตั้งรับ ลักษณะเซียนกาลเวลาเป็นกระแสน้ำวนที่มองไม่เห็นเช่นกัน ทันทีที่มันปรากฏขึ้น เครื่องหมายแห่งกาลเวลาจำนวนนับไม่ถ้วนก็บินออกไป แม้แต่ภาพลวงตาของแม่น้ำแห่งกาลเวลาก็ก่อตัวขึ้น เปลี่ยนแปลงการไหลเวียนของเวลาในพื้นที่นั้น ปั้ง ลักษณะเซียนแห่งกาลเวลาและกระแสน้ำวนที่มองไม่เห็นอีกอันชนกันในทันที ผลก็คือเครื่องหมายแห่งกาลเวลาบางส่วนสลายไปจนกลายเป็นความว่างเปล่า เพื่อให้แม่นยำยิ่งขึ้น เครื่องหมายแห่งกาลเวลาเหล่านี้สลายตัวและกลายเป็นอนุภาคเล็กๆจำนวนนับไม่ถ้วนที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ภายใต้อิทธิพลของลักษณะเซียนแห่งกาลเวลา อนุภาคเล็กๆบางส่วนรวมตัวกันอีกครั้ง และกลายเป็นเครื่องหมายแห่งกาลเวลา ดูเหมือนว่าข้าไม่ใช่เพียงคนเดียวที่ฝึกฝนลักษณะเซียนหลายอย่าง จางลั่วเฉินคิดกับตัวเอง โดยทั่วไปแล้วเมื่อผู้ฝึกฝนมาถึงความเป็นเซียน เขาจะรวมการรับรู้ทั้งหมดที่เขาฝึกฝนไว้เป็นเซียน รูปร่างของลักษณะเซียนโดยพื้นฐานแล้วมันเหมือนกับของพวกมันเอง อย่างไรก็ตาม จางลั่วเฉินมีความพิเศษมาก เขาแยกส่วนหนึ่งของกฎออกมา2เส้นทางแห่งสมัยโบราณ และ3เส้นทางเซียนสูงสุดที่เขาฝึกฝนเป็นหลัก และหลอมรวมเข้ากับกฎของเส้นทางอื่นๆเข้าด้วยกัน เป็นผลให้เขาสามารถฝึกฝนลักษณะเซียนได้ทั้งหมด6ด้าน แม้แต่เสี่ยวเฮยที่มีความรู้ก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน เคยอ่านเรื่องนี้แต่ในบันทึกโบราณเท่านั้น ในสมัยโบราณมีสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของธาตุทั้งห้า พวกเขาสามารถฝึกฝนลักษณะเซียนได้หลายแบบ และควบแน่นต้นกำเนิดเซียนได้หลายอัน ในเวลานั้นจางลั่วเฉินยังไม่ได้คิดเรื่องนี้แต่ด้วยความรู้ในปัจจุบันของเขา เขาอาจจะคาดเดาได้อยู่บ้าง เขาสามารถฝึกฝนลักษณะเซียนได้หลายแบบอาจเนื่องมาจากเคล็ดวิชาและเส้นทางการฝึกฝนที่เขาฝึกฝนอยู่ คัมภีร์เก้าวิถีจักรพรรดิหมิงนั้นไม่ธรรมดา สงสัยว่าจะเชื่อมโยงกับ สวรรค์33ประการของพุทธะมันเป็นแบบฝึกฝนการฝึกฝนระดับสูงสุดในจักรวาล สุบ กระบี่เซียนยาว 30,000 เมตรบินออกมาจากร่างกายของจางลั่วเฉินมันถูกสร้างขึ้นมาจากกฎสายกระบี่นับล้านมันเป็นลักษณะเซียนกระบี่ของเขา ลักษณะเซียนกระบี่ปล่อยแสงเซียน9สีพื้นผิวของมันถูกปกคลุมด้วยลวดลายกระบี่ที่ซับซ้อนดูลึกซึ้งดูเหมือนว่าจะประทับแก่นแท้ที่แท้จริงของทักษะกระบี่ พลังปราณกระบี่นับหมื่นสายพุ่งออกมาจากลักษณะเซียนกระบี่พวกเขากลายเป็นพายุปราณกระบี่พุ่งเข้าโจมตีหยานวูเซิน ร่างกายของหยานวูเซินสั่นหลุมดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาจากอากาศบางเบา ลักษณะเซียนหมัดของเขาต้องการเพียงกฎข้อเดียวเท่านั้นจึงจะบรรลุความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ จางลั่วเฉินพึมพำ ตามที่เขาคาดไว้หยานวูเซินได้ฝึกฝนลักษณะเซียนมากกว่าหนึ่งอย่างจริงๆ เขาเคยเห็นวิชาหมัดอันทรงพลังของหยานวูเซินมาก่อนดังนั้นเขาจึงไม่แปลกใจเลยที่หยานวูเซินได้ฝึกฝนลักษณะเซียนหมัด หมัดเซียนของหยานวูเซินนั้นน่ากลัวมากมันปลดปล่อยพลังอันทรงพลังพร้อมกับไอพลังที่สามารถพบได้ในสารนรกเท่านั้นมันทรงพลังมากจนดูเหมือนว่าจะสามารถกลืนกินทุกสิ่งได้ ทันใดที่ปราณกระบี่ที่ปล่อยออกมาจากลักษณะเซียนกระบี่ก็ถูกหลุมดำกลืนกิน ฟุบ ลักษณะเซียนกระบี่นั้นผ่านพ้นไม่ได้มันเฉือนและผ่านหลุมดำลงครึ่งหนึ่ง เมื่อหยานวูเซินเห็นดังนั้นสีหน้าของเขาก็ดูเคร่งขรึม นี่คือความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ของวิชากระบี่เหรอ หยานวูเซินตกตะลึง แม้แต่คนที่มีพลังพอกับเขาที่ฝึกฝนมานานหลายปีก็ยังไม่สามารถพัฒนาเส้นทางโบราณและเส้นทางสูงสุดไปสู่ความสมบูรณ์แบบได้เขาไม่เคยคาดหวังว่าจางลั่วเฉินจะประสบความสำเร็จ การเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์จะเกิดขึ้นเมื่อการบรรลุการฝึกฝนของเส้นทางการฝึกฝนใดๆไปถึงความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ ไม่เพียงแต่พลังของวิชาเซียนที่สอดคล้องกันจะทวีคูณเท่านั้น แต่ยังจะพัฒนาผลกระทบที่ลึกซึ้งและไม่อาจจินตนาการได้อีกด้วย นี่คือความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในวิชากระบี่ที่ตำนานกล่าวไว้ เขามีพลังมาก ชื่อคุณหลุนจ้องไปที่จางลั่วเฉินด้วยความรู้สึกผสมปนเป นับตั้งแต่ที่เขาต่อสู้กับจางลั่วเฉินครั้งหนึ่งในดินแดนสวรรค์แห่งความจริงชื่อคุณหลุนได้ตัดสินใจที่จะเอาชนะจางลั่วเฉินด้วยกระบี่ในมือของเขาอย่างยุติธรรมและตรงไปตรงมา เขาไม่เปลี่ยนใจแม้จะรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาแล้วก็ตามกลับกลายเป็นว่าเขามีความมุ่งมั่นมากขึ้น ตอนนี้ชือคุณหลุนเห็นความสำเร็จด้านกระบี่ของจางลั่วเฉินเขาก็รู้สึกกดดันอย่างมากอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม ความมุ่งมั่นปรากฏขึ้นอีกครั้งในดวงตาของชือคุณหลุนในวินาทีถัดมาเขาปฏิเสธที่จะยอมแพ้และยอมรับความพ่ายแพ้ ด้ามกระบี่โบราณปรากฏขึ้นในมือของจางลั่วเฉินทันทีที่เขาเอื้อมมือออกไปมันดูธรรมดามากโดยไม่มีสัญชาตญาณของพลังงานที่ใช้งานอยู่ ด้ามกระบี่นี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดามันถูกขโมยไปจากสุสานกระบี่จางลั่วเฉินได้นำมันกลับมาจากหลัวซา ไม่จำเป็นต้องพูดมันมีความลับอันยิ่งใหญ่ ขับเคลื่อนโดยปราณกระบี่เส้นแสงศักดิ์สิทธิ์ก็บินออกมาจากด้ามกระบี่กฎแห่งกระบี่จำนวนนับไม่ถ้วนเกิดขึ้นพวกมันหนาแน่นและซับซ้อนผสมผสานกันจนกลายเป็นกระบี่เรียวยาว ทันใดนั้นพลังศักดิ์สิทธิ์อันแข็งแกร่งก็แผ่ออกมาจากด้ามกระบี่ ฟุ่ม ได้รับผลกระทบจากพลังของกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ ทุกสิ่งในลานบ้านก็ส่องแสงแวววาวราวกับว่าทุกๆวัตถุกำลังจะกลายเป็นใบมีดที่แหลมคม กึ่ง อาณาจักรแห่งดวงดาวสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แสงกระบี่ดูแข็งแกร่งเมื่อมันแผ่กระจายไปทั่วพื้นที่ ในขณะนี้จางลั่วเฉินเป็นเหมือนกับเทพกระบี่ที่ไม่มีใครเทียบได้ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากโลกคุนหลุน ไม่มีใครหยุดยั้งเขาได้ พลังที่ด้ามกระบี่ปล่อยออกมานั้นน่าสะพรึงกลัวอยู่แล้วมาอยู่ในมือของหลัวซา นับภาษาอะไรกับจางลั่วเฉินจำเป็นต้องพูดด้วยเหรอพลังงานในปัจจุบันที่ปล่อยออกมานั้นน่าประทับใจยิ่งกว่าเดิม การจ้องมองของหยานวูเซินจับจ้องไปที่ด้ามกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ในมือของจางลั่วเฉินเขาหรี่ตาลงและคิดกับตัวเองว่า ด้ามกระบี่สามารถมีพลังเช่นนี้ได้ มันเกี่ยวข้องกับกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่ถูกทำลายไปหรือเปล่า เมื่อคิดถึงสิ่งนี้หยานวูเซินก็ไม่ลังเลเลยเขาถอนหมัดเซียนที่กำลังจะพังออกมาทันทีและเริ่มใช้วิชาอื่น เขารู้สึกได้ว่าการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของจางลั่วเฉินจะน่ากลัวอย่างยิ่งเขาต้องปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของเขาออกมา ทันทีที่เขาใช้วิชาลับนี้ ปราณยมราชผู้สง่างามก็โผล่มาจากร่างกายของเขาผู้ที่ถูกคือมันคือปราณยมราชที่สว่างมาก ซึ่งสอดคล้องกับปราณยมราชที่มืดมนอย่างยิ่งที่หยานวูเซินฝ่ายชั่วร้ายฝึกฝน ทันใดนั้นร่างกายของหยานวูเซินมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ผิวหนังเนื้อกระดูกและเส้นทางเอ็นของเขากลายเป็นสีทองไปหมด ร่างกายของเขาเติบโตอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นยักษ์สีทองที่สูง 96 ฟุต ด้านหลังหยานวูเซินแสงพุทธะอันไร้ขอบเขตส่องสว่าง ก่อตัวเป็นอาณาเขตพุทธะสีทองลวงตาที่ซึ่งพระอรหันต์พระโพธิสัตว์และเซียนชาวพุทธจำนวนนับไม่ถ้วนนั่งขัดสมาธิอยู่ภายใน มุมมองนี้ทำให้หยานวูเซินดูสง่างามราวกับว่าเขาเป็นพระพุทธเจ้าจริงๆวิชากายทองที่แข็งแกร่งที่สุดของสายพุทธะ หยานวูเซินได้รับมรดกของผู้ฝึกฝนชาวพุทธโบราณอย่างแท้จริง หัวใจของจางลั่วเฉินเต้นรัว ครั้งหนึ่งปานหลัวเคยบอกเขาว่าหยานวูเซินได้รับวิชาทางพุทธศาสนาต้องห้ามซึ่งสร้างโดยผู้ฝึกฝนเซียนชาวพุทธโบราณมันทำให้เขาสามารถแยกตัวเองออกเป็นสองฝ่ายหยานวูเซินฝ่ายดีและฝ่ายร้าย จางลั่วเฉินคิดว่าหยานวูเซินอาจได้รับมรดกทรงพลังอื่นๆของสายพุทธะเช่นกัน และเป็นไปได้มากว่าฝ่ายที่ชั่วร้ายของเขาไม่มีสิทธิ์ฝึกฝนมัน อย่างไรก็ตาม เขาคาดไม่ถึงว่าหยานวูเซินจะได้รับวิชากายาทองคำที่แข็งแกร่งที่สุดของสายพุทธะ และแม้แต่ฝึกฝนจนประสบความสำเร็จ จางลั่วเฉินเคยเห็นวิชากายาทองคำมาก่อน มันเป็นสถานะร่างกายสีทองสูง 12 ฟุตของเฉินอี้หัว ซึ่งเป็นวิชาพิเศษที่บันทึกไว้ในคัมภีร์ 49 และมีพลังอันน่าอัศจรรย์ ในแง่ของขนาดร่างกายหยานวูเซินมีขนาดใหญ่กว่าเฉินอี้หัวถึง 8 เท่า เขาตัวใหญ่พอๆกับยักษ์ แต่จะแข็งแกร่งขนาดไหนกัน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหยานวูเซินมีค่าควรกับกระบี่ของจางลั่วเฉินมากกว่า หยานวูเซิน รับการโจมตีด้วยกระบี่ของข้า จางลั่วเฉินคำราม จางลั่วเฉินสะบัดมือกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ในมือของเขาขณะที่เขาพูด หลังจากมันครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดในฟ้าดิน ตะวันออก ใต้ ตะวันตก และเหนือ อักขระมิติจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้น ทำให้ทั้งอาณาจักรดวงดาวสั่นสะเทือน อาณาจักรที่สร้างขึ้นโดยปราณกระบี่เกิดขึ้น และขยายออกไปอย่างไม่สิ้นสุดห่อหุ้มหยานวูเซินไว้ นับตั้งแต่ที่เขาเข้าใจขั้นที่ 6 ของกระบี่ที่ 10 นี่เป็นครั้งแรกที่จางลั่วเฉินได้เปิดตัววิชานี้โดยใช้ด้ามกระบี่ลึกลับกับคู่ต่อสู้ ท้ายที่สุดด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขา มีคนไม่มากนักที่คู่ควรพอที่จะให้เขาใช้วิชากระบี่นี้ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน